เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แล้วขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต มีวิญญาณคลองหรือว่าไม่มีวิญญาณคลอง สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายให้ปลดให้ปล่อยให้วาง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น สักวันหนึ่ง มันก็จะต้องแตกสลายไป เป็นปกติธรรมดา ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป ไม่ว่าจะโลกใบนี้ เมื่อถึงคราวก็ต้องเสื่อมสลายไปได้ ไฟเป็นอะไรกันบ้างน้ำเป็นอะไรกันบ้าง ลมเป็นอะไรกันบ้าง เมื่อเกิดเป็นอะไรกันแล้วสวรรค์ หกชั้น ยังล่มสลาย ไปถึงพรหมโลก นับภาษาอะไรสิ่งที่อยู่ในโลกใบนี้ จะเป็นภูเขาต้นไม้ ตึกรามบ้านช่อง วัตถุสิ่งของอะไรต่างๆก็ต้องล่มสลายกันไปหมด ต้องผุต้องพังกันไป บรรพบุรุษของเรา ผู้ที่เป็นที่รักของเรา ก็ต้องแตกดับไป เราเองก็เช่นเดียวกัน สักวันหนึ่งก็จะต้อง แตกดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย นี่คือความจริงของชีวิตในสังสารวัฏ ที่เราเวียนว่ายตายเกิดกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วนก็เป็นอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อท่านได้ ตรัสรู้ธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เห็นความจริงในสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนไม่ให้เราได้ ไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราและเป็นของของเรา ทุกสิ่งตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่แท้จริงของเราต้อง คงที่ มีแต่สุขล้วนๆเป็นอิสระจากกิเลสจากอาสวะทั้งหลาย จากอวิชชา ความไม่รู้จริงต่างๆจากความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น ตัวจริงจะต้อง เป็นลักษณะอย่างนั้นเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้น ท่านยังสอนให้ ปลดปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เห็นโลกได้ให้ว่างเปล่า เพราะความจริงก็เป็นเช่นนั้นแหละ แล้วก็ รวมใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายใน ซึ่งเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า เรียกว่าอริยมรรค เส้นทางความบริสุทธิ์ เรียกว่าวิสุทธิมรรค เส้นทางความหลุดพ้น เรียกว่าวิมุตติมรรค มีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นท่านผู้รู้ทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ใจท่านจะมาอยู่ที่ตรงเนี้ยหยุดนิ่งตรงนี้ที่เดียว ไม่ไปที่ไหนเลย ไม่ผูกพันในเรื่องราวต่างๆ เพราะพอหยุดนิ่งตรงนี้ได้ถูกส่วน ก็จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน และดวงธรรมก็จะลอยเกิดขึ้นมา เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือใสเกินความใสใดๆในโลก กลมรอบตัว มันดวงแก้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้น และแต่กำลังบารมีของแต่ละคน บางครั้งก็ โตแต่กับฟองไข่แดงของไก่ ใส บริสุทธิ์ พระเดชคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนีสดจันทัสโลปุคลพระพิยาธรรมกาย ท่านเรียกธรรมดวงแรกนี้ว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นความบริสุทธิ์ในเบื้องต้น ที่มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีประมาณ ซึ่งแตกต่างจากความสุขที่เราเคยเจอในชีวิตประจำวัน และเราเข้าใจผิดว่าเป็นความสุข ปฐมมรรคนี้ ใสบริสุทธิ์อยู่ในกลางกาย ใจเมื่อหยุดนิ่งถูกส่วนก็จะเห็นไปตามลำดับ จะเห็นดวงธรรมต่างๆผุดซ้อนขึ้นมา เช่นดวงศีลสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติแล้วก็ดวงวิมุตติญาณทัศนะ ชุดหนึ่ง มีหกดวง ซึ่งเป็น ดวงธรรมสำหรับเชื่อมกาย ในกาย ของแต่ละกายที่ซ้อนๆกันอยู่ และเป็นเครื่องกลั่นจิตให้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากมลทินของใจไปตามลำดับ ทำให้เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด ซึ่งซ่อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ซ่อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปพรหมซ่อนอยู่ในกลางกายทิพย์ กายอรูปพรหมซ่อนอยู่กลางกายรูปพรหม กายธรรมโคตภูซ่อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม กายธรรมโสดาบันซ่อนอยู่ในกลางกายโคตภู กายพระสกิทาคามีซ่อนอยู่ในกลางกายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระอนาคามีซ่อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอรหันต์ซ่อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี ซ้อนกันเป็นชั้นๆกันไป แต่ต่างจากการซ้อนใน มนุษย์ ที่ของเล็กซ่อนอยู่ในของใหญ่ แต่กายในกายนั้นของใหญ่ซ้อนอยู่ในของเล็ก ที่ซ้อนอยู่ได้เพราะละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่า จะต้องถอดออกเป็นชั้นๆอย่างนี้ โดยการ หยุดใจนิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ แล้วก็จะเห็นไปตามลำดับ พร้อมกับความรู้ที่เกิดขึ้น จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างจะเกิดขึ้นมา พร้อมๆกับการมาเกิดขึ้นของธรรมกาย นี่ คือหลักวิชาในภาคทฤษฎี เพราะฉะนั้นในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเราก็หยุดใจนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดอย่างเดียว อย่างสบายๆโดยตรึกระลึกนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง ขนาดไหนก็ได้ แต่ว่ากลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ไม่มีตำหนิเลย อยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องนั่นแหละ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจเราจะได้ไม่ไปคิดเรื่องอื่น พร้อมกับประคองบริกรรม ประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เหมือนเป็นเสียงแห่งความบริสุทธิ์ ที่มาจากแหล่งกำเนิดภายใน ที่มีความบริสุทธิ์ มีอานุภาพไม่มีประมาณ ดังออกมาในกลางท้องนะ เพื่อกลั่นกายวาจาใจเราให้ใส ให้บริสุทธิ์ ปราศจากมลทินของใจ จนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ดังกล่าว ประคองใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง แล้วมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง เราก็รักษาใจให้หยุดให้นิ่ง ที่กลางกายไปเรื่อยๆมีอะไรผุดผ่านมาให้เราเห็น เราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ดูธรรมดาเหมือนดูทิวทัศน์ เหมือนเรานั่งรถดูทิวทัศน์ คือดูแบบเพลินๆธรรมดาธรรมดา แล้วเดี๋ยวใจของเราก็จะค่อยๆละเอียด บริสุทธิ์ลุ่มลึกไปตามลำดับ ก็จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเราดังที่ได้กล่าวไว้แล้วในเบื้องต้น เห็นขึ้นมาเอง เมื่อเห็นขึ้นมาแล้วเนี่ย อย่าไปตื่นเต้น ให้มองด้วยใจที่เป็นปกติ อย่าไปวิเคราะห์ อย่าไปวิจารณ์ ไม่วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ ตั้งข้อสงสัยหรือตั้งคำถามว่า สิ่งที่เราเห็นนี้จริงหรือไม่ จริงหรือว่าไม่จริงคิดเองหรือว่าไม่คิดเอง อย่าไปใช้ความคิด เดี๋ยวจิตมันจะถอยหยาบมา ตอนนี้เรากำลังฝึกให้ใจหยุดใจนิ่ง นิ่งอย่างเดียว มีอะไรให้ดูเราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไอ้สิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปด้วยตัวของมันเอง มันอยากจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไป อย่างที่มันอยากจะเป็น ภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็ดูไปเรื่อยๆ จากความมืดมาก ก็มาสู่ ความมืดมัว จากมืดมัวก็มาสลัว จากสลัวก็ ค่อยๆ แจ้งกันสางขึ้นเหมือนฟ้าสางๆ แล้วก็สว่างขึ้น เหมือนดวงอาทิตย์ หกโมงเช้าเจ็ดแปดโมงเรื่อยกระทั่งถึงเที่ยงวัน เรามีหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดี ไม่มีหน้าที่กำกับอะไร ให้ดูไปด้วยใจที่เป็นปกติ เหมือนผู้ผ่านชีวิตในทางโลก เจนโลกมามากแล้ว มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเรื่องปกติ ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ ไม่ตื่นเต้น เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ดูก็สักแต่ว่าดู ดูไปเฉยๆเรื่อยๆอย่างสบายๆ ไม่ช้าเราก็จะเข้าถึงพระธรรมกายในตัวของเราเอง และถึงตรงนั้นเราก็จะหายสงสัยในตัวของเราเอง คือความรู้สึกสงสัยมันหมดสิ้นไป เมื่อความรู้จริงเนี่ยมันบังเกิดขึ้น จะขจัดความไม่รู้ ที่มีอยู่ในใจให้หมดสิ้นไป เหมือนดวงอาทิตย์ผุดขึ้นมาขจัดความมืดในอากาศ ให้หมดสิ้นไป อากาศก็สว่างไสว ดวงปัญญาเราก็จะสว่างไสวขึ้นมาเอง เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสม ที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียร ทำกิจที่ เป็นงานที่แท้จริงของเรา ซึ่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้ง ก็ให้ตั้งใจทำให้ดี ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ